เด็กสาวยากจนคนหนึ่งช่วยชีวิตชายปริศนาที่เชิงเขา โดยไม่รู้เลยว่าเขาเป็นมหาเศรษฐี และกำลังจะเปลี่ยนชีวิตเธอไปตลอดกาลสายลมคำรามกึกก้องผ่านหุบเขาแผ่ความหนาวยะเยือกดุจคมมีดพัดมาปะทะรอบด้านเกล็ดหิมะขาวโพลนหมุนวนในอากาศราวใบมีดเล็กๆที่บาดผิวหน้าเอมิลี่ดอสัน เอมิลี่ดอสัน จนแสบร้อนเธอก้าวย่ำในหิมะลึกที่จมอยู่ทุกฝีก้าวริมฝีปากสั่น เพราะอากาศเย็นจับขั้วกระดูกท้องฟ้าเบื้องบนเป็นสีเทาหม่นหนาทึบจนรู้สึกถึงพายุหิมะที่ใกล้จะมาเยือน เอมิลี่ออกมาไกลจากกระท่อมมากกว่าปกติ ด้วยความจำเป็นที่จะหาไม้ฟืน ให้ได้พอใช้ก่อนค่ำป่าที่โคนภูเขาดูเงียบสงัดอย่างน่าขนลุกมีเพียงเสียงสายลมที่พัดกระแทกยอดสนสูงเดียวดายเธอจัดขวานบนบ่าให้มั่นพลางหายใจออกเป็นควันสีขาวในอากาศอันหนาวเหน็บ ทันใดนั้นเธอได้ยินเสียงแผ่วเบาราวกับคำครวญที่ถูกสายลมกลบไว้เสียงนั้นต่ำลึกและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ตอนแรกเธอเกือบคิดว่าตนหูแว่วแต่เสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ฟังชัดเจนขึ้นเล็กน้อยเธอหยุดเดินหัวใจเต้นระส่ำพยายามกวาดตามองไปรอบๆในฉากหิมะสีขาวโพลนมีใครอยู่ไหมเธอร้องเรียกแต่ไม่มีเสียงตอบลมหนาวยังคงพัดโหมกระหน่ำเอมิลี่ลังเลอยู่ครู่เดียวก่อนตัดสินใจออกเดินต่ออย่างระมัดระวังหากมีใครกำลังเดือดร้อนเธอไม่อาจเพิกเฉยได้ เธอเดินฝ่าหิมะไปอีกไม่กี่ก้าวจนเหลือบเห็นเงาสีดำขนาดหนึ่ง ถูกกลบไว้บางส่วนใต้กองหิมะหัวใจเธอแทบหยุดเต้นเธอรีบตรงไปทรุดเข่าลงปัดหิมะออกอย่างเร่งรีบ เพียงเห็นใบหน้าขาวซีดของชายคนหนึ่งผมสีเข้มบริเวณปลายแข็งเพราะน้ำแข็งเกาะเสื้อผ้าแม้ดูแพงแต่ขาดวิ่นและเปียกชุ่มริมฝีปากเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินดวงตาพริ้มปิดอย่างหมดแรงเฮ้คุณได้ยินอไหมเอมิลี่ขยายเขาเบาๆแต่ไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองมากนักมีแค่เสียงครวญแผ่วๆกับนิ้วมือที่กระตุกเล็กน้อยราวกำลังสู้กับความเย็นเยือกตื่นสิคะถ้าคุณนอนตรงนี้ต่อไปมีหวังตายแน่เธอก้มลงใกล้ๆเห็นว่าเขาหายใจรวยรินพอให้จับความได้ขาทั้งสองข้างของเขาโดยเฉพาะขาข้างหนึ่งบิดผิดรูปมีเลือดซึมเปื้อนหิมะเป็นแผลฉกรรจ์ เอมิลี่กัดฟันกรอดมองอาการแล้วเขาไม่มีทางอยู่กลางพายุหิมะนี้ได้หากไม่ช่วยเขาคงไม่รอดเธอออกแรงดึงร่างของเขาขึ้นทว่าเขาหนักกว่าที่คิดฉันไม่ทิ้งคุณไว้ที่นี่แน่เธอประกาศอย่างมุ่งมั่นพลางสอดแขนเขาไว้บนไหล่ของเธอทุกย่างก้าวดูเป็นศึกหนักเธอทรงตัวในหิมะลึกเรี่ยวแรงเริ่มถดถอยเพราะความหนาวและน้ำหนักชายคนนี้แต่เธอยังคงลากเขาไปข้างหน้าแม้เขาจะร้องครวญด้วยความเจ็บปวดเธอไม่ยอมหยุดจนเห็นกระท่อมของเธออยู่ลิบๆท่ามกลางหิมะที่หนาขึ้นทุกที เมื่อมาถึงหน้ากระท่อม เอมิลี่ใช้แรงเฮือกสุดท้ายถีบประตูให้เปิดออกแล้วเกือบล้มทั้งยืนกับชายผู้หมดสติในอ้อมแขนกระท่อมซอมซ่อแต่ยังมีไฟในเตาที่ให้ความอบอุ่นตัดกับความหนาวเหน็บภายนอกเธอฝืนลากเขาขึ้นวางบนโซฟาเก่าใกล้เตาผิงเขาตัวเย็นเหมือนน้ำแข็งนิ้วมือแข็งจนแทบไม่ขยับเธอเอาผ้าห่มหลายผืนมาคลุมให้เขาได้รับความอบอุ่นให้มากที่สุดแล้วคุกเข่าลงตรวจดูบาดแผลแผลบริเวณขาเห็นได้ชัดว่าลึกและอันตรายหากติดเชื้อหรือเลือดไหลมากเขาอาจไม่รอดแม้มือเธอจะสั่น เพราะอากาศหนาวและความตื่นกลัวแต่เธอทำแผลอย่างระมัดระวังล้างด้วยน้ำอุ่น นอบรรจงพันผ้าไปตามรอยฉีกหน้าหวาดเสียวชายคนนั้นร้องครวญเบาๆ ในสภาพกึ่งหมดสติแต่ก็ไม่ตื่นขึ้นมาเต็มตัวเอมิลี่ถอนใจยาวมองใบหน้าซีดเซียวของเขาปากภาวนาให้เขาผ่านคืนนี้ไปได้หลายชั่วโมงผ่านไปเธอนั่งอยู่บนเก้าอี้ไม้เก่าตรงข้ามโซฟาจ้องมองชายแปลกหน้าด้วยดวงตาที่เริ่มอ่อนล้าสังเกตว่าลมหายใจของเขาเริ่มสม่ำเสมอขึ้นใบหน้าหายซีดไปเล็กน้อยแสงไฟจากเตาผิงเต้นระยับบนใบหน้าคมคายเผยให้เห็นหนวดเคราที่ขึ้นจางๆดูก็รู้ว่าเขาไม่ใช่คนละแวกนี้แต่เขาเป็นใครแล้วทำไมถึงโผล่มาในสภาพแทบตายกลางหิมะ พลันเสียงแหบต่ำก็ดังขึ้นที่นี่ที่ไหนเอมิลี่ลุกพรวดรีบเดินไปใกล้เขาชายคนนั้นลืมตาขึ้นเล็กน้อยดวงตาสีเทาอมฟ้าสบตาเธอด้วยความสับสนคุณอยู่ในกระท่อมของฉันเอมิลี่ตอบน้ำเสียงเรียบฉันเจอคุณนอนจมกองหิมะเกือบตายอยู่ข้างนอกอนั่นเขาพยายามยกมือขึ้นแต่ขมับเหมือนจะเรียบเรียงความคิดผมผมจำอะไรไม่ค่อยได้เอมิลี่ขมวดคิ้วคุณชื่ออะไรเขาชะงักไปครู่ก่อนเอ่ยเบาๆริชาร์ด ริชาร์ดคาเวล ริชาร์ดคาเวลชื่อฟังดูคุ้นๆสำหรับเอมิลี่แต่ยังนึกไม่ออกว่าคุ้นจากไหนเธอกอดอกฉันเจอคุก นะเสื้อผ้าขาดวิ่นขาคุณหักไม่มีอุปกรณ์ยังชีพอะไรเลยนี่มันเกิดอะไรขึ้นริชาร์ดนิ้วหน้าพยายามยันตัวขึ้นก่อนจะเจ็บปวดจนทิ้งตัวลง ผมจำได้แต่ความหนาวพายุหลังจากนั้นก็ไม่แน่ใจเหมือนความทรงจำมันขาดขาดหายหายสีหน้าของงอเขาเครียดขึ้นทันใดนั้นเขาทำหน้าเหมือนนึกบางอย่างได้โทรศัพท์กระเป๋าตังค์นาฬิกาเขาควานหาตามเสื้อแต่ไม่มีอะไรติดตัวเอมิลี่ใส่หน้าเบาๆตอนฉันเจอคุณก็ไม่มีอะไรพวกนั้นแล้วใบหน้าริชาร์ดตึงขึ้น ไม่ไม่มีทางผมจำได้ว่าผมมีโทรศัพท์กระเป๋าสตางค์นาฬิกา หายไปได้ยังไงความเงียบแผ่ปกคลุมเอมิลี่นึกถึงสถานการณ์ที่อาจมีคนจงใจโยนเขาทิ้งหรือปล้นเขาแล้วปล่อยให้ตายกลางป่าถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเหตุใดถึงมีคนต้องการฆ่าเขา เธอเหลือบมองกองไฟเปล่งแสงวูบไหวราวกำลังสะท้อนความคิดในหัวเช้าวันใหม่แสงอ่อนสีซีดลอดผ่านหน้าต่างกระท่อมที่ขึ้นฝ้าด้วยน้ำแข็งต้นสนรอบบริเวณนิ่งสนิทแทบไม่เคลื่อนไหวมีแค่เสียงและมอวิดวิวบางเบาเอมิลี่ขยับฟืนในเตาให้ไฟลุกโชนแล้วตั้งกาต้าหม้อน้ำบนเตาอากาศในกระท่อมหอมกลิ่นไม้สนกับกลิ่นเนื้อรมควันบางๆที่คุ้นชินเสียงผ้าห่มขยับอยู่เบื้องหลังดึงความสนใจให้เธอหันไปริชาร์ดค่อยๆขยับตัวลืมตาขึ้นใบหน้ายังคงซีดแต่ดวงตาดูมีสติขึ้นมากตื่นแล้วเธอว่าขณะวางถ้วยดีบุกในมือเขาพยักหน้าน้อยๆดูเหมือนอย่าง มึนงงอยู่คงต้องขอบคุณที่ไม่ทิ้งผมไว้เขาพูดเอื่อยๆเอมิลี่ยักไหล่ ถ้าฉันทิ้งคุณไว้คุณคงกลายเป็นน้ำแข็งไปแล้วล่ะเธอยื่นถ้วยให้ดื่มซะจะได้อุ่นขึ้นริชาร์ดรับถ้วยมาด้อวยอความลังเล มันคืออะไรชาพวกใบสนเธอตอบพร้อมยิ้มมุมปากเมื่อเห็นสีหน้าครุ่นคิดของเขาจะรังเกียจก็คงไม่ได้หรอกนะคุณมีทางเลือกไม่มากหรอกหนุ่มเมืองกรุงพอได้ยินคำว่าหนุ่มเมืองกรุงริชาร์ดเลิกคิ้วนิดๆแต่ยังเงียบเขาจิบชาช้าๆทำหน้าเบ้กับรสขมๆแต่ก็ดื่มไป ทันใดนั้นเสียงประตูกระท่อมเอียดเปิดออก หญิงชราในขนเฟอร์ผืนหนาเดินเข้ามาดวงตาสีฟ้าเย็นจับจ้องมาที่ริชาร์ดทันทีด้วยสายตาประเมินนี่หรือคนแปลกหน้าที่เธอลากมาจากหิมะเสียงของเธอเข้มปนความระแวงเอมิลี่หันมาทางริชาร์ด ท่านคือมาธาดอสันย่าฉันเองริชาร์ดยกคิ้วเล็กน้อยพยายามขยับตัวเพื่อทำท่าทางเคารพครับ คุณยาย มาทาเพียงส่งเสียงหึนคายในคอเดินเข้ามาช้าๆก่อนหันไปมองเอมิลี่ ไม่สมควรที่เขาจะอยู่ที่นี่ เอมิลี่ขบกรามย่าก็ถ้าฉันทิ้งเขาไว้เขาคงตายไปแล้ว มาทาถอนใจพลางแกะฮูดขนสัตว์ หลานใจดีเกินไปคนแปลกหน้าก็คือปัญหา เอมิลี่ว่าย่าไม่ได้ใจร้ายแต่ผ่านโลกมามาก และระแวดระวังตามประสาคนอยู่ในถิ่นทุรกันดารเธอจึงย้ำอีกครั้ง เขาจะอยู่แค่จนกว่าจะหายดีพอเดินไหวย่าไม่ต้องห่วง มาทาไม่พูดอะไรต่อแต่เดินไปหยิบของเตรียมทำอาหารเช้าทิ้ง ให้ริชาร์ดนั่งมองห้องเล็กๆที่คับแคบแต่เต็มไปด้วยบรรยากาศอบอุ่นมีชั้นวางโหลอาหารแห้งมัดสมุนไพรแขวนลงมาจากคานไร้การประดับตกแต่งเหลือบมองใกล้ประตูมีปืนล่าสัตว์เก่าๆพิงอยู่ดูเรียบง่ายตรงกันข้ามกับบ่อชีวิตที่เขาเคยมีไม่นานกลิ่นอาหารก็หอมไปทั่วกระตุ้นความหิวที่เขาเพิ่งตระหนักเขาแทบไม่ได้กินอะไรเท่าไหร่ตั้งแต่ฟื้นเอมิลี่เห็นสีหน้าหิวของเขาแล้วก็ยิ้มเยาะคงหิวมากใช่ไหมเขาพยักหน้าพลางขมวดคิ้วใช่ ไม่สิผมจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าครั้งสุดท้ายกินเมื่อไหร่โชคดีที่อาหารเช้าใกล้เสร็จแล้วล่ะเธอตอบ อีกไม่กี่นาทีมาทาก็ยกถ้วยไม้สามใบมาตั้งบนโต๊ะมีสตูหนาๆประกอบไปด้วยเนื้อแห้งผักรากและสมุนไพรในป่ารสเข้มข้นกลิ่นหอมน่ากินแม้จะเรียบง่ายแต่ดูอิ่มท้องริชาร์ดลองตักเข้าปากรสชาติช่างเข้มข้นและอร่อยแบบดิบๆเหมือนไม่เคยกินอะไรแบบนี้มาก่อนเขาเหลือบมองเอมิลี่ที่กินไปเงียบๆเหมือนทุกวันของเธอเธออยู่แบบนี้ทุกวันเลยหรือเขาถามขณะซดน้ำซุปเอมิลี่เงยหน้าแบบไหนล่าสัตว์เองทำยาสมุนไพรเองต้องผ่าฟืนไว้ให้พอทำความร้อน เขาไล่เรียงเธอไหวไหลใช่มันไม่ง่ายแต่มันก็คือชีวิต มาทาส่งเสียงขึ้นจมูกก็ดูไม่แปลกเลยที่หนุ่มอย่างเธอไม่เคยลำบากริชาร์ดยิ้มเจื่อนคงใช่นะครับเอมิลี่แอบมองเขาเธอรู้ว่าเขาดูเป็นคนฐานะดีพอดูจากเสื้อผ้าที่แม้จะขาดวิ่นก็ยังดูแพงและการวางตัวแบบคนในเมืองใหญ่ แต่พอเห็นเขานั่งกินสตูธรรมดาธรรมดาริมกองไฟในกระท่อมโทรมๆเธอก็สงสัยว่าจริงๆเขาเป็นใครกันแน่วันเวลาผ่านไปช้าๆในกระท่อมของครอบครัวดอสันริชาร์ดเริ่มฟื้นตัวแผลที่ขาค่อยๆดีขึ้นแต่ยังเดินไม่สะดวกนัก เขาจึงอยู่ช่วยงานเล็ก หาหาน้อยๆในกระท่อมบรรยากาศเงียบสงบแวดล้อมไปด้วยเสียงไฟประตูในเตาและเสียงลมครวญข้างนอกเอมิลี่ไม่เคยอยู่นิ่งเธอทำงานสารพัดตัดฟืนเช็คกับดักสัตว์เตรียมอาหารดูแลย่าไม่เคยบ่นว่าเหนื่อยหรือขี้เกียจเลยริชาร์ดประหลาดใจกับความอึดและความเรียบง่ายในวิถีชีวิตเธอไม่เคยเจอใครเป็นแบบนี้มาก่อนคืนหนึ่งระหว่างที่ไฟในเตาให้ความอบอุ่นริชาร์ดนั่งเหยียดขาอยู่บนโซฟาพยายามบริหารขาที่บาดเจ็บเอมิลี่นั่งอยู่โต๊ะเล็กๆใกล้ๆกำลังเย็บเสื้อโค้ทขาดที่ชายผมมีเรื่องอยากบอกเขาเอ่ยขึ้นทำลายความเงียบ เธอไม่เงยหน้าอย่าบอกนะว่าคุณเป็นฆาตกรต่อเนื่องเขาหัวเราะเบาๆไม่ใช่ แต่ผมเป็นคนรวยคราวนี้เธอเงยหน้าจริงๆขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาถอนใจชื่อเต็มผมคือริชาร์ด คาเวลผมเป็นเจ้าของบริษัทคอร์เวลเอ็นเตอร์ไพรซิสทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์กับลงทุนส่วนตัวมีสำนักงานในนิวยอร์กลอนดอนโตเกียวอะไรทำนองนั้นเอมิลี่กระพริบตาโอเคริชาร์ดนิ่งไป เขาคาดว่าจะได้เห็นสีหน้าประหลาดใจแต่เธอกลับตอบสั้นๆแค่นั้นเหรอเขาอุทานอย่างไม่เชื่อเธอหยุดเย็บผ้าถอนใจแล้วคุณอยากให้ฉันพูดอะไรล่ะ ผมไม่รู้สิคนทั่วไปก็น่าจะตื่นเต้นบ้างที่เจอมหาเศรษฐีตัวเป็นๆเขาบอกเธอวางผ้าเย็บเสร็จมันไม่เปลี่ยนอะไรหรอกเงินในโลกคุณอาจสำคัญแต่ที่นี่มันจุดไฟไม่ได้ไม่ช่วยให้คุณอิ่มท้องไม่สามารถช่วยคุณได้ตอนคุณกำลังจะตายกลางพายุหิมะเธอพูดยาวจ้องเขาอย่างจริงจังคุณอาจเป็นบิ๊กเนมในเมืองแต่ที่นี่คุณก็แค่ผู้ชายที่หลงมิดคำพูดของเธอเหมือนตีแผ่หัวใจริชา ดาออกเขาไม่เคยคิดเลยว่าการเป็นเศรษฐีจะไม่มีความหมาย ในที่ใดที่หนึ่งแต่เอมิลี่กลับมองเขาเหมือนคนธรรมดาเท่านั้นเอมิลี่ลุกขึ้นบิดขี้เกียจฉันไปนอนละอย่าคิดมากให้ปวดหัวเกินไปนักหนุ่มเมืองกรุง เธอทิ้งเขาไว้กับกองไฟและความคิดสับสนในหัวริชาร์ดเอนหลังมองแสงไฟไตร่ตรองชีวิตที่เคยใช้มาแท้จริงแล้วเขาได้พลาดอะไรไปบ้างหรือเปล่ารุ่งเช้าวันต่อมาอากาศยังคงหนาวจัดริชาร์ดโผล่ออกมาหน้ากระท่อมเห็นผืนป่ากับขุนเขาเป็นฉากหลังสวยจับใจอย่างไม่เคยเห็นในนิวยอร์กเขาได้ยินเสียงเอมิลี่เรียกให้มาช่วยขนฟืนอีกรู้สึกใจวิววิวแต่ตัดสินใจเดินไปหาเธอ ถ้าคุณจะยืนตากลมเฉยๆก็เอาถุงมือนี่ไปแล้วมาช่วยผ่าฟืนเอมิลี่ว่าแล้วโยนถุงมือมาให้เขารับแทบไม่ทันผ่าฟืน ล้อเล่นหรือเปล่าไม่ผ่าฟืนวันนี้คืนนี้ก็หนาวสิคะเธอยิ้มยั่วๆเขาถอนใจลอบบ่นในใจว่าตัวเองเคยบริหารบริษัทร้อยล้านไม่คิดว่าต้องมาเรียนผ่าฟืนแบบนี้แต่เขากลับรู้สึกอยากลอง แรกๆเขาทำได้ย่ำแย่ทีเดียวขวานหนักกว่าที่คิดผ่าฟืนทีแทบแตกไม่เป็นชิ้นส่วนทางกับเอมิลี่ที่ยืนกอดอกมองยิ้มยิ้มคุณไม่ต้องฟันซะสุดแรงเหมือนมันมาลดหุ้นคุณก็ได้เธอเย้าริชาร์ดหอบเหนื่อย ให้ฉันหยุดดีกว่าไหมเดียวเธอทำเองไม่ยังไม่ให้หยุดเธอเดินเข้ามาใกล้จับมือเขาจัดตำแหน่งบนด้ามขวานจับแบบนี้ยืนถ่ายน้ำหนักให้ดี มือเธอด้านเพราะทำงานหนักแต่ก็อุ่นจนเขาเผลอใจเต้นพอปรับท่าแล้วคราวนี้ลองฟันอีกครั้งฟืนแตกออกสวยงามเขายิ้มกว้างเริ่มรู้สึกได้ถึงความภูมิใจจากการลงมือทำอะไรด้วยตัวเอง นับวันริชาร์ดก็ช่วยงานที่นี่มากขึ้นเริ่มปรับตัวกับชีวิตกลางป่าทั้งตักน้ำ จากลำธารที่น้ำแข็งก่อไปซ่อมหลังคากระท่อมที่รั่วเล็กๆแม้กระทั่งลงกับดักสัตว์ง่ายๆเขาเปลี่ยนจากชุดสูทมาใส่เสื้อผ้าขนสัตว์เก่าๆจากตู้เสื้อผ้าคุณตาของเอมิลี่มือที่เคยจับปากกาลงนามดินกลายเป็นมือหยาบกร้านแต่เขากลับไม่รู้สึกเกลียดเลยคืนหนึ่ง เอมิลี่หยิบธนูมายื่นให้เขาถึงเวลาที่คุณต้องเรียนล่าสัตว์บ้างเขาทำหน้าตื่น เอาจริงเหรอนี่จะสอนให้ผมล่าสัตว์คุณอยากมีอะไรกินไม่ใช่เหรอเอมิลี่เลิกคิ้วหรือจะอดตายริชาร์ดกรอกตาโอเคก็ได้แต่ถ้าผมตายเพราะโดนกวางทำร้ายล่ะก็นะ เอมิลี่ได้แต่หัวเราะ รุ่งเช้าทั้งคู่เดินลัดเลาะกลางป่าอากาศเย็นจับใจเอมิลี่ก้าวเบาและเงียบกริบเหมือนภูตป่าส่วนริชาร์ดนั้นหยิบกิ่งไม้แตกเป้าตักเป้าไปตลอดทางใช้เวลาติดตามกระต่ายตัวหนึ่งนานนับชั่วโมงพอถึงตอนต้องยิงเอมิลี่กระซิบอย่าลังเลนักแต่วินาทีที่ริชาร์ดยิงลูกธนูก็พุ่งไปคนละทิศกับกระต่ายอย่างน่าเศร้าเอมิลี่ถึงกับส่ายหัวฉันละปวดใจแทนเฮ้อโทษบางทีฉันอยู่แต่กับดีลอสังหาริมทรัพย์นะเขาพึมพำเธอขำ ไม่เป็นไรลองใหม่กันระหว่างขากลับทั้งคู่กำลังผ่อนคลายทันใดนั้นป่าก็เงียบผิดปกตินกหยุดร้องลมเงียบสอ นิดเอมิลี่หยุดกึกริชาร์ดขมวดคิ้วเกิดอะไรขึ้นเสียงคำรามต่ำลึกดังมาจากพุ่มไม้ริชาร์ดหน้าถอดสีแทบหยุดหายใจเมื่อหมีตัวใหญ่โผล่ออกมาหมีตัวมหึมาลุกเข้ามาใกล้จนเห็นกรงเล็บริชาร์ดเหมือนตัวแข็งทำอะไรไม่ถูกเอมิลี่ประคองสติพูดเบาๆถอยช้าๆแต่หมีกลับไม่ถอยคำรามแล้วพุ่งเข้าหาอย่างรวดเร็วเอมิลี่ผลักริชาร์ด ให้หลบหลังต้นไม้ด้วยความรวดเร็วเธอยกปืนยิงขู่ขึ้นฟ้าเสียงปืนดังกึกก้องปะทะความเงียบหมีหยุดชะงักก่อนจะส่งเสียงคำรามครั้งสุดท้ายแล้วหันหลังเดินกลับเข้าป่าไป ริชาร์ดแนบตัวกับต้นไม้มือสั่นระริกหายใจไม่ทั่วท้องเอมิลี่ลดปืนลงค่อยๆผ่อนลมหายใจนี่มันน่ากลัวที่สุด ในชีวิตฉันเลยเขาพูดเสียงสั่นเธอหันมายิ้มมุมปากยินดีต้อนรับสู่อลาสกาอลาสกาแม้เขายังใจเต้นไม่หยุดแต่แววตาเขาเปลี่ยนไปเอมิลี่ช่วยชีวิตเขาอีกครั้งโดยไม่ลังเลและนั่นทำให้เขารู้ว่าไม่เคยมีใครทำแบบนี้เพื่อเขามาก่อน ตกค่ำในกระท่อมไฟในเตาอุ่นสบายริชาร์ดนั่งเงียบอยู่ที่โต๊ะไม้มองมือตัวเองอย่างครุ่นคิดเขานึกถึงเหตุการณ์หมีจู่โจม และรู้สึกขอบคุณในโชคชะตาที่เอมิลี่ช่วยไว้แม้ไม่รู้ว่าเพราะอะไรเธอถึงยอมเสี่ยงช่วยคนแปลกหน้าขนาดนี้คุณดูเหมือนคิดอะไรบางอย่างออกเอมิลี่พูดขึ้นขอนะจิบชาอย่างสบายๆริชาร์ดถอนใจผมคิดว่าผมเริ่มปะติดปะต่อเหตุการณ์ได้แล้วว่าทำไมผมถึงมาติดอยู่ในหิมะและเกือบตายเล่าให้ฟังหน่อยสิเธอวางถ้วยผมมาที่อลาสกาเพื่อทำธุรกิจบริษัทคอนเวลเอนเตอร์ไพรซิสของผมกำลังจะซื้อกิจการเหมืองทองแอร์ หงหนึ่งมูลค่ามหาศาลเป็นดีลใหญ่ที่มีหลายฝ่ายอยากได้เขาเล่าเอมิลี่ขมวดคิ้วเหมืองทอง งั้นเหรอเขาพยักหน้าเราคุยเจรจากันมาหลายเดือนมันมีคนไม่ต้องการให้ผมได้เหมืองนี้น่าจะมีคู่แข่งหรือนักลงทุนบางเจ้าที่ถ้าผมหายไปพวกเขาจะได้ประโยชน์เอมิลี่นั่งฟังสีหน้าเคร่งคุณเลยคิดว่ามีคนตั้งใจเอาคุณมาทิ้งใช่ผมเริ่มแน่ใจว่าคนใกล้ตัวที่สุด โจนาธานรีด โจนาธานรีดผู้ช่วยของผมเองเราสนิทกันมากเขารู้ตารางการเดินทางการรักษาความปลอดภัยทุกอย่างผมจำได้เลือนๆว่าเขาให้ผมดื่มอะไรบางอย่างแล้วผมก็หมดสติฟื้นอีกทีบนหิมะสีหน้าริชาร์ดเต็มไปด้วยความเจ็บใจเขาทรยศผมหวังจะให้ผมตายกลางหะ หิมะแล้วเขาจะได้ควบคุมดีลนี้เพื่อผลประโยชน์ตัวเองเอมิลี่ฟังแล้วส่ายหัวเบาๆหน้าขยะแขยง เขาควรจะเป็นคนที่คุณไว้ใจที่สุดไม่ใช่หรือใช่ผมไว้ใจเขามาตลอดริชาร์ดกำหมัดแล้วคุณจะเอายังไงต่อเธอถามริชาร์ดเงยหน้าสบตาเธอผมต้องกลับไปจัดการเรื่องนี้ผมปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้ห้องตกอยู่ในความเงียบชั่วขณะเอมิลี่ถอนใจก็ถูกถ้ามีคนคิดจะฆ่าคุณเพื่อเอาเงินทองคุณก็ต้องกลับไปเผชิญหน้ากับมันริชาร์ดนิ่งเหมือนมีความลังเลบางอย่างในใจแล้วหลังจากนั้นล่ะถ้าคุณเคลียร์เรื่องเสร็จคุณก็จะกลับไปมีชีวิตหรูหราเหมือนเดิมใช่ไหม เธอถามตรงๆเขานิ่งไปไม่รู้จะตอบยังไงเพราะในใจมันไม่เหมือน อนเดิมอีกแล้วคำพูดเธอเหมือนสะกิดความรู้สึกบางอย่างที่เขาไม่เคยเจอฉันแค่อยากให้คุณจำไว้ว่าสิ่งที่คุณเรียนรู้ที่นี่มันมีค่ามากกว่าเงิน เขามองเธอไม่อยากไปเลยแต่ก็ไม่มีทางเลือกจึงบีบมือเธอเบาๆ ผมจะกลับมาเธอจ้องเขาอยู่นานราวกำลังค้นหาความจริงใจในคำพูดนั้นก่อนพยักหน้าเพียงนิดเดียวก็ดี หวังว่าคุณจะทำได้จริงๆวันที่ริชาร์ดออกเดินทางท้องฟ้าสีเทาหม่นเมฆครึ้มกลืนยอดเขาไปครึ่งหนึ่งอากาศเย็นเยือกผิดปกติหรืออาจเป็นเพียงความรู้สึกของเอมิลี่ที่ยืนส่งเขาหน้ากระท่อมเขาสวมเสื้อขนสัตว์พร้อมเดินทางแม้ขาจะดีขึ้นมากแล้วแต่ยังปวดเล็กน้อยสุนัขลากเล็ด Sled Dogs เห่าโหยหวนอย่างตื่นเต้นแน่ใจนะว่าจะไปไหวเธอถามเสียงเรียบเขายิ้มเศร้าๆผมไม่มีทางเลือกหรอกใช่เธอมองเขาลมหายใจออกมาเป็นไอขาวย่ามาทายืนอยู่ไม่ไกลนักกอดอกมองเขาอย่างเคร่งขรึมไปดีมาดีเถอะโลกข้างนอกอาจไม่ใจดีเห เหมือนที่นี่หรอกนะเขาพยักหน้าทราบครับจากนั้นหันกลับมาหาเอมิลี่อีกครั้งมีร้อยพันคำในหัวแต่พูดไม่ออกจึงควักบางอย่างจากกระเป๋าแล้วยื่นให้เป็นเข็มทิศเงินเก่าๆดูใช้มานานมาก นี่อะไรเธอเลิกคิ้วถามเขาตอบมันเป็นของปู่ฉันเขาบอกว่ามันจะชี้ทางกลับบ้านเสมอเธอจ้องเข็มทิศแล้วสบตาเขาบ้านของคุณคือที่ไหนกันแน่เขานิ่งอึ้งก่อนเอ่ยเบาๆฉันยังไม่รู้ เอมิลี่กำเข็มทิศไว้แน่นงั้นก็หาคำตอบให้เจอทั้งคู่เงียบไปครู่ริชาร์ดก้าวขึ้นแคร่เลื่อนสั่งสุนัขลาก ให้เริ่มวิ่งมันกระโจนออกไปฝ่าหิมะสีขาวโพลนเขาค่อยๆเลือนหายไปในขอบฟ้าเอมิลี่ยืนมองอยู่ตรงนั้นอย่างนิ่งงันกลับรู้สึกว่างเปล่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนเธอคิดถึงเขาขึ้นมานี่คงเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอรู้สึกหวงลึกๆสัปดาห์ผ่านไปช้าๆเอมิลี่ใช้ชีวิตตามปกติเธอไม่พูดถึงริชาร์ดกับใครแต่ทุกเช้าก็เผลอมองไปยังทางที่เขาจากไปเผื่อจะได้เห็นเขากลับมาและทุกคืนก็หยิบเข็มทิศขึ้นมาดูก่อนจะเก็บไอ ว่าที่เดิมย่ามาทาสังเกตเห็นเขาไม่กลับมาหรอกย่าพูดขณะคนสตูในหม้อหนูไม่ได้ว่าเขาจะกลับมาซะหน่อยเอมิลี่ตอบเสียงเบาย่ายักไหล่แล้วหนูชอบเขาหรือเปล่าเอมิลี่หลบตาจะชอบหรือไม่ก็ไม่สำคัญหรอกเขามีโลกของเขาฉันมีโลกของฉันย่ามองเธอนิ่งๆแล้วถ้าโลกเขาไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากได้อีกอต่อไปล่ะคราวนี้เอมิลี่ไม่มีคำตอบแล้วจู่ๆวันหนึ่งขณะเอมิลี่กำลังเรียงฟืนอยู่หลังบ้านเธอได้ยินเสียงสุนัขลากเลื่อนดังมาแต่ไกลเธอคิดว่าเป็นพ่อค้าในหมู่บ้านจึงเดินออกไปดูกลับเห็นชายแปลกหน้าคนหนึ่งลงจากเลื่อน เขาแต่งตัวดียื่นซองจดหมายปิดผนึกให้เธอคุณเอมิลี่ดอสันใช่ไหม เธอพยักหน้าอย่างงุนงงชายคนนั้นส่งจดหมายให้เธอนี่มาจากคุณริชาร์ดคาเวล หัวใจเธอเต้นแรงเธอรับซองมาถือไว้ในมือกระดาษแข็งเย็นเฉียบตามอากาศชายคนนั้นบอกเขารอคุณอยู่ลมหายใจเอมิลี่สะดุดริชาร์ดไม่ลืมเธอเธอจ้องซองนั้นอย่างลังเลใจเธอพร้อมไหมที่จะก้าวไปยังโลกของเขา นิวยอร์กช่างต่างจากทุกสิ่งที่เอมิลี่เคยรู้จักแสงสีตระการตาจากตึกสูงระฟ้าคึกคักไปด้วยฝูงชนรถราบีบแตรกกึ่งหลายสิ่งรุมเร้าเธอแทบจะหายใจไม่ทั่วท้องเธอกำเข็มทิศในกระเป๋าแน่นเหมือนเป็นสิ่งเดียวที่ยึดโยงกับโลกเดิมรถคันดำที่มารับเธอจากสนามบินแล่นผ่านถนนที่ไม่เคยหลับไหลจนมาหยุดหน้าตึกโรงแรมหรูผู้เปิดประตูโค้งให้เธออย่างนอบน้อมแต่เอมิลี่แทบไม่สนเธอมัวแต่มองตึกกระจกสูงเสียดฟ้าอย่างตื่นตะลึงคิดในใจว่านี่หรือคือที่อยู่ของริชาร์ดลิฟต์พาขึ้นสู่เพนท์เฮาส์เงียบสนิทมีเพียงเสียงเครื่องลิฟต์ทำงง หานอพอประตูเปิดเธอเห็นริชาร์ดยืนรออยู่ทั้งคู่ไม่พูดกันสักพักเขาดูต่างจากภาพที่เคยเห็นในกระท่อมสวมสูทตัดพอดีตัวเกลี้ยงเกลาแต่ดวงตาไม่เหมือนเดิมมันดูนุ่มนวลกว่าช่วงที่เธอเจอครั้งแรกเอมิลี่เขาพูดขึ้นพลางก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวเธอกลืนก้อนสะอื้นลงคอคุณเขียนมาหาฉันเขาพยักหน้าช้าๆผมสัญญาว่าจะกลับไปแต่ในเมื่อกลับไม่ได้ผมเลยเชิญคุณมาที่นี่เอมิลี่หันมองรอบๆเพนท์เฮาส์ที่หรูหราห้องกระจกเปิดมุมมองให้เห็นเมืองใหญ่เบื้องล่างเธอรู้สึกเหมือนคนแปลกหน้าในสถานที่ไม่คุ้นเคย ริชาร์ดเหมือนอ่านความคิดเธอออกจึงเดินมาใกล้ขึ้น รู้ว่ามันเยอะไปแต่ผมไม่ได้ตั้งใจเอาความหรูหรามาอวดเธอกอดอกแล้วทำไมถึงเรียกฉันมาเขาสูดหายใจลึกเพราะผมอยากให้คุณเห็นตัวตนผมทั้งสองด้านคนที่เคยเป็นและคนที่อยากจะเป็นต่อไป ในช่วงหลายวันหลังจากนั้นเอมิลี่ได้เห็นว่าริชาร์ดเปลี่ยนไปอย่างไรเขาไล่โจนาธานออกยื่นฟ้องร้องดำเนินคดีกลับมายึดอำนาจในบริษัทคืนแต่ที่น่าทึ่งกว่าคือเขาเริ่มโครงการใหม่ มูลนิธิดอสัน The Dawson Initiative เป็นมูลนิธิช่วยเหลือชุมชนห่างไกลริชาร์ดอธิบายขณะนั่งกินอาหารเย็นโฟกัสด้านโครงสร้างพื้นฐานการแพทย์การศึกษาให้คนที่อยู่ในพื้นที่กันดารเช่นอลาสกาเอมิลี่อึ้งถึงกับใช้ชื่อฉันเลยเหรอเขายิ้ม ถ้าไม่มีคุณผมคงไม่รอดมาถึงวันนี้เธอมองเขาอย่างค้นหาและเห็นแต่ความจริงใจวันหนึ่งระหว่างที่ทั้งคู่เดินเล่นริมเซ็นทรัลพาร์คริชาร์ดหยุดเดินแล้วหันมากุมมือเธอเอมิลี่ น้ำเสียงสั่นเล็กน้อยผมรักคุณเธอใจเต้นแรงเขาจับมือเธอไว้แน่นผมไม่สนอะไรอีกแล้วไม่ว่าจะเงินบริษัทหรืออะไรก็ตามผมอยาก มีคุณในชีวิตเธอนิ่งไม่ตอบทันทีเพราะส่วนหนึ่งในใจยังไม่ไว้วางใจกับโลกใบนี้ ถ้าคุณรักฉันจริงจงพิสูจน์สิเขาขมวดคิ้วพิสูจน์ยังไงเธอหยิบเข็มทิศขึ้นมาจงหาทางกลับบ้านให้ได้ไม่นานเอมิลี่กลับอลาสกาเพราะเธอเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งว่าริชาร์ดจะตามมาเขาจะอยู่ได้จริงในสภาพวิถีชีวิตกลางป่าเช่นนั้นหรือแต่แล้วเขาก็มา ไม่ได้มาด้วยเครื่องบินเจ็ดสุดสหูนแต่ในฐานะชายคนหนึ่งที่พร้อมเรียนรู้ริชาร์ดใช้เวลาในหมู่บ้านช่วยงานสารพัดเข้าใจว่าชาวบ้านอยู่กันลำบากอย่างไรเห็นความสำคัญของการสร้างอนาคตที่ดีกว่าเขาตัดฟืนหาบน้ำลองล่าสัตว์แม้ยังแย่อยู่เหมือนเดิมแต่เขากลับมีความสุขและเอมิลี่ก็เห็นว่าทั้งหมดเป็นความจริงไม่ใช่การเสแสร้งคืนหนึ่ง ขณะที่ทั้งสองยืนอยู่ริมน้ำชมแสงเหนือที่ระบำบนท้องฟ้าเมื่อริชาร์ดหันมาทางเธอเอมิลี่ เขาเอ่ยเสียงแน่วแน่ผมอยู่ที่นี่ได้ไหม เธอมองเขาชายผู้เคยหลงทางในพายุหิมะเคยบาดเจ็บ และถูกหักหลังแต่ตอนนี้กลับมาสร้างตัวตนใหม่ด้วยหัวใจที่เปี่ยมด้วยความหวังอยู่ได้สิเธอยิ้มบางๆแล้วเอามือสอดไว้ในมือเขาอยู่ด้วยกันนะและภายใต้แสงเหนือที่เต้นร่ายบนฟากฟ้าพวกเขารู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นริชาร์ดค้นพบสิ่ง ที่มีค่ากว่าเงินทองนั่นคือจุดมุ่งหมาย ในชีวิตความรักและบ้านที่แท้จริงเอมิลี่สาวน้อยผู้ช่วยเขาไว้ในหิมะ โดยไม่รู้เลยว่าเขาเป็นมหาเศรษฐีกลับได้ช่วยนำทางให้หัวใจที่หลงทางหาเอ จอสิ่งที่ต้องการที่สุดท้ายที่สุด ทั้งคู่ร่วมสร้างชีวิตที่เชื่อมสองโลกระหว่างโลกป่าอันเวิ้งว้างกับโลกตึกระฟ้าแต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ความมั่งคั่งงอหักคือช่วงเวลาง่ายๆเต็มด้วยความรักอันเงียบงามและตระหนักว่าความร่ำรวยยอที่แท้จริงไม่ได้วัดจากทรัพย์สินแต่อยู่ที่ผู้คนเคียงข้างเราต่างหากหากเรื่องนี้ทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมหัวใจอย่าลืมกดไลค์แชร์และติดตาม Soul Story Story เพื่อรับฟังเรื่องราวอบอุ่นใจแบบนี้อีกเรามีความยินดีจะนำเสนอเรือ องค์ราวของความรักความเข้มแข็งและเรื่องดีๆให้กับทุกคนเสมอจงอยู่ท่ามกลางความหวังและเชื่อมั่นในความใจดีจากผู้คนรอบข้างนะคะแล้วพบกันใหม่ในเรื่องราวถัดไปค่ะ